สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ว่าจะอยู่ต่างแดน อยู่ต่างประเทศ หรือพี่น้องสปปลาว หรือพี่น้องทาง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ครับ วันนี้ เช้านี้จะมาตัดตัดตัดปลีกล้วยครับ เพื่อจะไปทำกินครับ ตำส้มตำส้มปลีกล้วย แล้วก็ ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ พี่น้อง จังไดก็คอยติดตาม ตอนในเฮ็ดไอ้ตำปีเด้อครับพี่น้อง ว่าสีแซ่บปานใดคอยติดตามเบิ่งเด้อ ดูเด้อครับพี่น้อง ทำนี่ก่อนเด้อ ไม่ว่าอยู่ต่างแดนจากประเทศ หรือพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ วันนี้ จะมีทำเมนูตำส้มตำไอ้ ปลีกล้วยครับหัวปลีกล้วย อันนี้แช่หั่นแช่น้ำไว้ก่อนครับ
เกลือ
คือเดาะเกลือไว้ เดาะเกลือแล้วก็น้ำมะนาวครับ เพื่อที่จะไปให้ หัวปีดำครับ แต่มือจับดำซะแล้วขนาดล้างมือล้างน้ำผมผมล้างน้ำแล้วนะเนี่ย นี่ครับ เพื่อจะให้ เขาขาวครับไม่ให้ดำครับ เรื่องมีเครื่องปรุงก็มีพริก มีพริกแล้วก็ ใส่ดอกนี้พริก กระเทียมแล้วก็พริกสดหน่อยหนึ่งนะครับตำครับใส่เข้าไปแล้ว กันกระเด็นครับเอาหางแค่ พอมีครับแตกสามแตกสี่ไม่รู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดแต่ผมว่าเผ็ดแน่ครับ ตำส้มปีนะครับพี่น้อง ตำส้มตำส้มหัวปีครับ เดี๋ยวเบิ่งดูว่าแซ่บบ่แซ่บ ทากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง แตกสามแตกสี่โอ้ยกระเด็นหลาย อืม ใส่น้ำปลาร้าครับ สองสองช้อนพ่อแซ่บหลาย ก่อนทาก่อนเด้อ ฝานมะเขือเทศครับ ผมใส่สี่ลูกเลยครับ กิน มะเขือเทศ ใส่หลายครับ บำรุงผิวดีด้วยครับ มะเขือเทศเป็นตาแซ่บ จักน้อยได้ล่ะเก็บ เอาสักสามหน่วย เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง ต่อไปก็ ใส่ผงนัวเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ ดอก น้ำปลาจากน้อย ดอกน้ำตาลจากน้อยเด้อครับพี่น้อง ตาลปี๊บไม่มีครับ เล่นน้ำตาลทรายเขาแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ยั่ว น้ำปลาร้าแห้งของใส่ไหมดิ ปลาร้าหลายๆเนี่ย ต้องแซ่บ จากนัว ปลาร้านัวแน่ บักนาวเลยครับพี่น้อง ใส่บักนาวพร้อม มีดก็บอกอุ้ย มีดบอกคมเลยเนี่ย ใส่บักนาวก่อนพี่น้อง หาเบิ้งดูก่อนครับลูกหนึ่ง ติดสมบ่ ลองชิมดูก่อนครับพี่น้อง ใส่ปีแล้ว โอ้ ถ้วยปากใจเลยครับตอนนี้ พี่น้อง อืมเห็นแสบร้ายบัดทีนี้ ยังใส่บเบิดใส่เบิดเลยครับ จานใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง กินหลายคนหน่อย ปีลูกหนึ่งเลยครับพี่น้อง เบิ่งสีสันเด้อพี่น้อง <laughs> อืมเป็นตาแซ่บแท้
กระจายแล้ว
อย่างไรพี่น้อง เฮ็ดเทื่อแรกเด้เนี่ย บ่เคยเฮ็ดนะครับ ตะกี้บ้านเฮ็ดอย่างเดียวครับ <laughs> ถาเบิ่งเด้อแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง แต่ว่าแซ่บหลายแน่นอนนะครับ อืมยั่ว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  สวัสดีครับอ่าเทลงเลยแต๋ว เห็นแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืมปลาร้าหอม สวัสดีครับพี่น้องไม่ว่าอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าอยู่ต่างแดนหรือต่างประเทศนะครับ หรือพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ กินตำหัวปีด้วยกันนะครับ พี่น้องมา แซ่บหลายครับ เบิ่งเด้อครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อนเป็นยังไง อื้อหือ สุดยอด ตำปีครับพี่น้อง แซ่บเด้อ เด่นคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้องแซ่บหลาย เผ็ดก็เผ็ด หอมน้ำปลาร้าก็หอม เปรี้ยวหวานต่อรสเผ็ดสุดยอดเลยครับพี่น้อง อือหือ เงี้ยเงี้ยไหลแล้ว สุดยอด อืม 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 แซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง ตำปลีกล้วย กินนำกันเด้อครับพี่น้อง เจลินครับกินนำกันไอ้เจ้านี่กินนำกันเด้อครับไอ้นี่ครับแซ่บหลาย อืม อืม สดน้ำปลาร้าก่อนเด้อน้องหอม โอ้แซ่บหลาย เผ็ดเผ็ด แซ่บหลายครับพี่น้อง อืม ทั้งเผ็ดทั้งทั้งสมโอ้ย แซ่บ แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยว อยู่ทำนี่ก่อน ก่อนจบขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจให้กันน้ำกันนะครับพี่น้องแล้วก็ ขอให้พี่น้องเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้หรือสปปลาว หรือต่างประเทศนะครับพี่น้อง ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะครับไปไสมาไสก็ขอให้ มั่งมีเงินทองไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ